กัสอยากหาใครอ่ะ
หาใครก็ได้ใช่ไหม
โอเคโอเคนี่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 คนนี้น้องน้องน้อง น้องชื่ออะไรคะ
ฮากิม
เมื่อกี้เห็นน้องผ่านไปทางนู้นน้องซื้ออะไรคะ
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อไม่ได้ซื้อน้องอยากซื้ออะไรน้องอยากซื้ออะไรในนี้
จะไปเอาโฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องใจเย็นนะ นะของกินอ่ะของกินในเนี้ยเออของกินในเนี้ย
เชดดี้เชดดี้
เชฟบี้คืออะไรคะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นค่ะน้องอยากกินลูกชิ้นเดี๋ยวเรามีเกมให้เล่น น้องต่ออายัตได้ เดี๋ยวเราเปย์ให้แต่ถ้าน้องตอบไม่ได้
น้องเปย์เรา
น้องต้องเปย์เรา โอเคไหมเล่นไหม
โอเค
กล้าไหม
ได้ได้ลองลองลองอายัดง่ายๆก็พอ
อายัดง่ายๆได้ได้
ง่าย ง่ายพอดาเอาง่ายๆเลยอ่ะ
ง่ายๆโอเค บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูม
ลาตะบุดุฮุบุดุฮุบุดุฮุซินะตุวะลานา
ได้
ต่ออีก
ได้
ต่ออีกต่ออีก
ต่ออีกเลย
ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอาร์
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอเคไปไปไป
ได้เลยอ่ะไปไปไป
อยากกินอะไร
โอเค
โอ้
โอเค
พอละ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เชดดี้พุตโต
อะไรนะสะกดยังไงนะ
ชอเอเซ ดอีดีเชดดี้
แล้วก็
พอพุตโตโตพุตโต
โอ้โหเก่งมากน้องเป็นคนที่ไหนคะ
ไซบุรี
สายบุรีค่ะโอเคแล้วมาทำอะไรคะที่นี่
มาแวะบิซีใหม่
บิ๊กซี่ใหม่
ใช่
สะกดยังไงคะบิ๊กซี่ใหม่
บอยบิดซอยซีบิดซี มอไอไมไม่เธอไม่บิดซีใหม่
<laughs> หออยู่ไหนหอหีบ
อ๋อเรือ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวจ่ายเงินให้น้อง45 บาทนะ โอเคน้องเอาเลย โอเคกินให้อร่อยนะ
โอเค
บ๊ายบาย
บาย
สะกดอีกทีนึงสะกดอีกทีนึง
ก็อะไรอ่ะ
อ่ะ
กัสแบรนด์
กัสแบรนด์สะกดยังไง
ก็กับ บอเอนแบน
อ่า
กัสแบน
กัสแบรนด์